เอา อึบ นั่น ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกมือนี่ มาเบิ่งผู้เฒ่าหว่านแหอีกก่อนมือนี่ หว่านแหบ่งมได้หาเอาอย่างเดียว บ่กล้างมมาซั่น น้ำมันลึก หาเอา ตัวใดเข้าก็เอาตัวใดบ่เข้าก็แล้วไป ตำอยู่บ่ เอา
มาต่ำทั้งทึ่ง
โอ้อันนี้เห็นแล้ว ขึ้นมานำแล้ว นั่น อันนี้สั่นเอาซ้ำนั้นก็เอา ล้างจบเจือนี้ที่ตม อันนี้ ปลายังเลย โอ้ใครอยู่ดอก เอาละเอาละ เดี๋ยวเอาของไปให้นี่ น่ะโอ้โหปลาขับของก็มี โอ้
เม็ดนี้นะ
แจ็คเซน
2 เส้นครึ่ง
ผืนนั่นแหละผืนออกมามือนั่นแหละอ๋อ เอ้ยยังพอได้อยู่ งาน ฮะดิมันบอนอยู่ฮะดิ เอาขึ้น ห่วยกำลังลดน้อยถอยลงเลยเนาะเท่าเลย
ต่ำให้ปลาก็ได้
ตามอยู่บ่ นาน ตามอยู่มันก็โอเคตัวซะ กันว่าต่ำ เบิ่งดู คือมือนั้นได้การเนาะมือนั้นเนาะ เฮ้ย ก็ธรรมดาแล้วมาเอาหลายคนแล้วเนาะมาหว่านเอา หว่านเฮา
น้ำซ้ำนี่มันก็เบิดแต่น้ำแล้ว
ก็หมดไปน้ำมันเลย นี่บ่ ฮะดิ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  หลายตัวได้ งาน ปลาขาวปลาสะเงง ดิ ปลาสะเงงก็หลายตัวอยู่ เอา ปลาเสื่อมเนาะบ่อยากมีเนาะ
แล้วก็ได้สองตัว
เฮ้ยปลาเสื่อมน้อยอ่ะนะ
ว่า
ตัวบ่ใหญ่
ปลายข้อบ่
ได้การอยู่ได้การอยู่เบนนี่ หวานหาเอาโลแล้ว หวานหาเอาโลแล้วเบนนี่ นั่น นี่ปลา ปลาสะเงง สะเงงมีแต่สะเงงข้างลายอันนี้มันรถ เป็นตะย่าน มันคมมันอย่างดอก นี่เลย
เงี่ยงเลยไปติ
คมแหงโพด เอา เบิ่งอีกบาทต่อไป
ใส่ไล่สามเส้นกันนี่
เอา โบแตกคักขนาดเนาะ มือนั้นบ่อยากห้าวไรหวานแห่มือนั้น มามือนี้ใครอยู่มือนี้ โอ้มึงมาเต้นพูน่ะ
คือแห่ทีอยู่คือเต้นแท้
เนาะ
มันมาทางเทิง
สุกใส่มาทั้งเทิงหัวแหละแม่น
โอ้ยโตก็ได้ แห่ไม่ได้สร้างออกดีๆ
เอาลองเบิ่ง
สายบันไดจะคลองเพราะสายบันไดโอ้
ตำอยู่บ่ คือเต้นดงรถ หัวก็คือว่ามิดจัด หวานดูโพดบ่มองนี่
มันเป็นตะพักที่นี่นะมันห่างแหบ่ได้
<laughs>
มีปลาอยู่
มีอยู่บ่ ฮะดีโอ้ฮะดีฮะดีฮะดีโอ้ ปลาสะแงงได้บ่โมเมนเนาะน้ำมือ ยาแม่นปลาสะแงงโมเมนหยังดอก อ๋อ ว้ายมันได้แห่เรา
แหนบักหลบ
หวานนี่ได้ก็ได้แห่เรา
ปลาขะแยงก็ได้
พูดอ่ะ โอ้ปลาสะแงง สอนมันตัวใหญ่ปลาสะแงงมันเป็นหยังดอก หักเหี้ยง ปานปลากดเนาะ
โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ ปลาไข่ว่านคือบ่ถือจักเทียว่าปลาขะแยง
ปานปลากดได้เลยนี่ <laughs> มันหางของเจ้า
แหสี่เส้น
มันหาง
บ่ได้แหห่างมันขนาดที่ถือได้ปลากระแยงแต่เก่า มันเสียงแหมันละกินกาบรวด
เอา เบิ่งบาทต่อไปอีกก่อน
แหได้ทั้งสี่อัน
เอาเถิด อันนี้เราก็แม่นอยู่เห็นว่าก็ได้
คือเป็นตะล่มคักแค่ทั้งนี้ ห้าวขึ้นมาเลย นี่แจ้น มีฟงโพดคนงำ
เสร็จแล้วบ่
เด้
โอ้เอา ว่าทั่วผู้เฒ่ามุดน้ำคาแว่นตาเลยเด้อฮะ
ไปแล้ว หามไป
ไปจังได้
<laughs> ลงบ่ได้ฮอดดินแล้วไปแล้วว่าซั่น
แต่ว่าตัว
โอ้
ข้างหมุนว่า
โอ้ยบ่เห็น
บ่เห็นครับโอ้เอาเฮาซั่น
ไปแล้ว
ตัวใหญ่บ่
เออใหญ่ตึก ตึกเลย
มันยินแต่เสียงต่ำบ่
ค่อยเนาะ
ฮะเอามา มันยังอยู่ในแหแหละครับมันอันนะฮะโอ้พอดีปลาขาวก็ได้
เขามีอยู่
ของเราปลาขาวถือดีขนาดนี้เลยว่า
เออ
แหสางบ่ดีบ่
เอา
บ่ดี โอ้ยพุ่นน่ะ ปลาตอง บอลบุ้มๆอยู่พุ่น
มาผู้ดีผู้ดีโบะปลาทั่วบาทนี่ เต็มมือเต็มผู้ละ
ปลากระแยง
ขาวอากลากเลยปลาสะแงงกับ
แท้ปลาสะแยงเล่าเนาะ
โอ้ยตัวใหญ่อีกต่างหากได้ปลาสะแงงเอาข้องอยู่บ่
คุ้มปลาสะแยง
เฮ้ยมันคืออยู่จากสันคลองที่ไปตั้งใส่ระบาด โอ้โอ้โอ้มันมื่น เออขึ้นมา
โอ้ ปลาแข็ง
โอ้ เอ้ยได้การบาทนี่
บ่มีปลาแล้วอ่ะ สายพาดมันนะปลาโดเขา
นั่นเอาบาทนี่ <laughs> ปลา หว่านแหห่าง ยินบ่หว่านแหห่างกันบ่ได้ท่าให้มันแตก ได้คือเก่า หว่านแหทีก็ได้โอ้ยฮะเดบอนแล้วฮะเด
โอ้มันขึ้นแล้วมันต่ำแฮกู
เอาปลด ฟ้าวปลด เอาไปเอา
เอา
ย่างไป
ไกลเลยว่าอยู่ซื้อนั่นดอก
เอาไปไกลเลย
โอ้ ได้การได้การ
สุดยอด
ได้แท้บาทนี่
ไปได้ก็งมปลาข้อดิ
ปลาเนี่ยนี่
มันขึ้นบ่
เสียกมันบ่สันบ่ยาวสิเสียกบ่มีเสียกสิ
มีเสีย
เสียกมันมีอยู่ในของ
บ่ต้องเอาบ่ต้องเอามันใช่แล้วมันจังคือ
เอาเด้เอาเด้เสียกมันยังบ่อันนี้
บ่เป็นหยังบ่ได้ออกกำลังกาย
โอ้วันต่ำเลยบาด
วันบ่ได้ก็
ต่ำเมื่อไรมันเนาะอันนี้คันต่ำ
โอ้ยเอาเสียก
อันนี้จอมเออ
มันจะบ่มี
เป็นหยังเลยรุด คือเฮ็ดจังซั่นอันนั้น
โอ้ มันแล่นเทิง
แล่นขึ้นเทิง
ปลาข้าวของ
เพราะน่ะยังบ่อนเต็กอยู่เลยฮะ แหบ่กวมเนาะ หม่องนั้น
ปลาขาว โอ้ มีปลาขาว
ปลาขาวบ่ โอ้ เอาแล้ว ระวังเงี้ยงปลาสะแงงเด้ โอ้ โอ้ พุ้นน่ะ ปลาสะแงง
ปลากระแยงไหม
โอ้
มันบ่ เอ้า ค่าหม้อค่าแหผมว่ามันขึ้นครึ่งแล้ว
นี่พอดีแหละ ปลดอยู่นี่รถใส่ข้องฮะ รถมันจะบ่ได้เอาข้องขึ้นมา โอ้ ป้าโถ
อะไรก็
บ่มีแหถี่วะนี่
ฮะ
บ่มีแหถี่
แหถี่
เออ มีแหถี่สิมาหว่านลองมึงอยู่
มันก็ได้
ที่ได้ซื้อมาไว้อยู่ ป้าโถ คนนั้นก็ได้
แหเอ็นเกี่ยวเขานะนอนนั่นเนี่ย
เออ แหสาม
พักอยู่เด้คันแหเอ็นเกี่ยว
บ่ โอ้ โอ้ย เบิ่งปลา ปลาเสื่อมเนาะตัวนี้ เสื่อมน้อย โอ้ย เบิ่งปลาสะแงง โอ้ บ่ได้น้อยโตได้ปลาสะแงงนี่
โอ้ ดีอยู่เทิง
เอา รออีกบาด
โอ้
ต่อไป
มึง เลาะฝั่งเลย
เอาลองมึงดู มืดครึ้ม คือฝนสิตกนี่ ตำอยู่บ่
โอ้ ปลาตัวเดียวนี่
เอา คือบ่ขึ้นมาบาดนี้
ตำใส่
สองตัว
เอิบ โอ้ หันดี เห็นแล้ว หันดี หันดี โอ้ ยังได้คือเก่า <laughs> หว่านนี่ได้ก็ได้
หว่านแหตะฝั่ง
เออ เนาะ
หว่านแหตะฝั่ง
เออ พุ้นอ่ะ ยังได้คือเก่า หว่านนี่ได้ก็ได้ พุ้นอ่ะ ผู้ดี เอาของมานำเด้อ
ขาออกลากบาดนี้ก็ได้
ขาออกลากคือเก่าเด้ หว่านบาดใดก็ได้ พุ้นอ่ะ
บ่ต้องเอาดอกแหห่าง
โอ้ยบ่เอาเลยเนาะแนวนี้
บ่ได้เอามานำนะ
<laughs> บ่เอาเลยแหห่างเอาแหถี่นี่แหละมาหว่าน
คักเลยนี่
เออ พุ้นน่ะ ปลาสะแงงโตใดก็บักใหญ่เด้ บ่ได้น้อยเด้ หลายอยู่ปลาสะแงง นั่น เอา เบิ่งบาดต่อไปอีกก่อนนะ เก็บซะก่อนบาดนี้
ปลาขาวคือบ่อน
เอา ปลาน้ำแหก็บ่ยอมเอาเลยวะเถาะ
ปลาขาวตัวหนึ่ง
เอ้า
มัดไปเฮ็ดหยัง
จัก
ย่านมันใหญ่บ่
<laughs> มัดไว้เฮ็ดหยังติ บาดแนวนี้แหละเราหมานนะ ถ้าเบิ่งเด้อ บาดใดหว่านบ่แตกหั่นหมาน บาดใดหว่านแตกหั่นบ่หมาน
สี่สายตัวตะมูเลยสูง กึ่งนั่นเลยนะ
เอิ้น
ผ่านมามันสิหนีห้วย
โอ้ย แหห่าว มันอยู่มันก็สิเข้าเข้า
มีบ่ หาดีสัตว์ หาดีสัตว์ ปลาหยังหั่นน่ะ พุ้นน่ะ อ๋อ หาดี
บ่ได้ดอก
นั่น หาดี โอ้ ได้การ ได้การ เอ้า ดี โอ้ ยังได้อยู่เนาะ หาดี พุ้นน่ะ ปลาสะแงงบ่มีบาดนี้เนาะ อ๋อ มีแต่ปลาตอง งาน
ทอดเก็บอะไรก็ที่
เอา ถ้าเบิ่งบาดต่อไปอีก เอาดิ บ่นะ โอ้ย
หามึงไอ้ออกแก้บัด
ออกไปแล้ว
ตีบ่ตีบ่กันพุ่นบ่ ปลาดีดกระฟงเฮ้ย
คนช่วยมาบายของมันแนวนั้น
เออ โอ้ย
จอบบ้านเอาบัด
โอ้ย ตัวน้อยหั่นล่ะ
เอาลองมึงดู หว่านใกล้ๆฝั่งนี่ มันคือบ่อนดีแท้สะดอก ใกล้ๆฝั่ง ต่ำอยู่บ่
มันจะไป ไป
ฮะดีฮะดีขนาดบ่ต่ำได้หันโอ้ย
นั่นนี่
ก็ได้ปานนั่นแหละเนาะเอามา
เอาทำไหนอีก
พี่ โอ้ยได้ปานนั่นแหละเนาะ เอาอีกมองนี่ บาดหน้า ปลดป่าแล้วซะก่อน เอาขึ้นมาเอาปลด
ไม่ยังคือไงคุบเหมือนกัน
โยนมาอึบฮะดี โอ้ปลาสะเงงเนาะ
ว่ามันรถมันลงมันก็ไงแห้งเลย
พูดอะ โอ้ เอา ปลดซะก่อน เก็บซะก่อน เบิ่งเจ้านี้ก่อนนะหวานห้าวนี่ ลองมาดู มันอยู่บ่ ปลาโถมันยากยากแท้นี่
ของติดน้ำมัดซาเด้
แตกจากบ่
ถาก่อนเดี๋ยวไปเล่นแต่ของ
ลองดู บ่ต่ำบ่ติงเลยบ่โอ้หาดิ
ตัว
ปลาหยังอันนั้นโอ้หาดิ
สองตัว
โอ้
สามตัว
โอ
สี่
้
ห้า
มันห่างมันละตัวงามป่าเนาะ <laughs> โอ้ มันห่างบ่คือถี่เด้ว่าแล้ว พุ่นน่ะ โอ้ จากเส้นก็3 เส้นครึ่ง
3 เซนครึ่ง
โอ้ได้การดู อ๋อ นะมันตัวปลากันนะพุ่นน่ะตัวใหญ่ได้ แต่มองหางเห็นเนาะเฮหางเห็น โอ้
จอมเอ้ยจอม
พุ่นน่ะ ใส่ผมดูปลา ปลาได้หลายเลย พุ่นน่ะ
คนนึงถึงแม่
แม่ โอ้ เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ